อ่ะอัปเดตรถแทรกเตอร์อัปเดตสินค้าให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นเย็นๆนะครับเย็นวันพฤหัสนะอ่าพอดีเซลล์อ้วนติดภารกิจนะครับไม่ได้รีวิว <laughs> ก็อ่าเสร็จภารกิจแล้วก็มารีวิวดูอ่าให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอ่ะมีรถแทรกเตอร์เข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับเป็น New Holland นะเข้ามาใหม่อีกหลายคันเลย ใครที่สั่ง หกสิบห้า แรงไว้เข้ามา หนึ่ง คัน ชั่วโมงแค่ สองร้อย นะครับอ่าสภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับอ่าใครที่สั่งอ่า ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ล้อโตนะครับอ่ะยังเหลือ หนึ่ง คันนะครับอ่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ใครที่สั่งอ่า New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ ที่ราคาพิเศษนะ ราคาประมาณ สี่แสน ต้นต้น สี่แสน กลางๆนะ มีเข้ามาให้นะครับอ่าใครที่สั่งรถสวยๆนะครับ อยากได้สวยๆเลยอ่าก็เข้ามาเติมหลายคันเลยนะครับ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ มีราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะ ที ที อ่า สามจุดสี่ศูนย์ นะ ขนาด สี่สิบ แรงที่อ่า เป็นขนาด สี่สิบ แรงที่แรงม้าไม่เยอะแต่ตัวใหญ่ๆนะอ่าเรามีเข้ามาทั้ง สามสี่ คันนะครับอ่าใครที่มองหาอยู่กลุ่มนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะอ่าถือว่าคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ ที ที สามจุดห้าศูนย์ plus นะครับอ่ะกลุ่มนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลย สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ อ่ะเราก็เข้ามาเลือกกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะมีแทรกเตอร์มือสองเข้ามาเยอะมากๆนะครับอ่ะใครที่อยากได้ราคาพิเศษนะ ใครที่ปั้นรถเป็นนะครับอ่าอยากได้ อ่า เอ็ม เก้าห้า ราคาไม่ถึงสี่นะครับ มาแล้วนะครับอ่ะคันนี้เลยนะครับ เอ็ม เก้าห้า ปี ห้าแปด นะอ่าไมล์ไม่ขึ้นนะครับอ่าเครื่องยังดีนะครับ เกียร์ยังวิ่งได้ยางไม่สวยนะครับอ่ะเอาไปปั้นได้เครื่องไม่ไอนะ เดี๋ยวติดให้ฟังเสียงนะครับ แจ้งราคาก่อนติดฟังเสียงก็ได้ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท มีด้านหน้ามีผ่านหลังนะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทอ่าก็สภาพรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องยังดีนะครับ แต่สภาพรวมๆก็ต้องไปเก็บงานนะครับ คนที่เก็บงานเป็นคนที่รับสภาพนะครับ อ่าเห็นไหมเสียง อ่าเครื่องดีไม่ไอเลยนะครับ เครื่องดีไม่ไอเลยนะสามแสน เท่าไหร่นะเมื่อกี้ <laughs> เจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าใครปั้นเป็นใครอยากได้นะครับอ่าจะใช้งานเลยก็ใช้ได้ครับ ตามอายุเขานะครับ เป็นรถปี ห้าแปด นะอ่าสามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่ามีด้านหน้ามีผ่านหลังเหมือนกันนะครับ อ่าสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนด่วนๆนะครับ อยากได้สวยๆเลือกสวยๆอยากได้อ่าราคาประหยัดเลือกราคาประหยัดนะครับอ่าบุ้งกี L อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ก็อ่ะสี่แสนเก้า ห้าแสนเก้า ดาวที่ศูนย์บาท แล้วก็ดาวที่ ห้าหมื่น นะครับ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนให้โทรมานะครับ อยากได้คันไหนสภาพไหนให้โทรมานะครับอ่าเสียว่าไม่ไปไหนหรอก รอขายรถให้ เอฟ ซี อยู่นี่แหละ อ่าอยากได้คันไหนโทรมานะครับอ่ะสินค้าก็เข้ามาเติมเรื่อยๆครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ อ่ะราคาก็ไม่แรงนะครับ ถือว่าพอรับได้นะครับอ่าสินค้าก็บางรายการหรือหลาย ๆ ตัวก็ปรับลงมาเยอะเลยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยปรับลงมาเยอะเลยนะครับสามแสนเก้าหมื่นบาท เดิมก็ต้อง สี่แสนบวกๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือ สามแสนเก้าหมื่น เองนะครับอ่าก็แล้วก็ ที ที สามจุดห้าศูนย์นะครับเราเรามีสามอ่ามี สี่แสนห้าหมื่น ด้วยตัวพัดนะ มี สี่แสนห้าหมื่น มี สี่แสนเก้าหมื่น มี ห้าแสน ต้นๆนะครับอ่าถือว่าราคาปรับลงมาเยอะเลยนะครับอ่ะสนใจก็โทรหาเซวันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ